เนี่ยครับเพื่อนๆครับ ปัญหาจุกจิกกวนใจรายวันของ <laughs> ฮิปปี้นะครับ ก็คือเนี่ย เชือกที่เราผูกกางเกงเนี่ยครับ ตอนเราไปซักผ้าใช่ไหมฮะพอเราไปซักผ้าเสร็จแล้วมาเนี่ย มันก็จะแบบ หลุดเข้าไปในนี้เลยอะเชือกมันก็จะหลุดลงไปเงี้ยหลุดเข้าไปนี้ ทำให้แบบ จะเอามา ผูกเอวก็ไม่ได้นะครับนะ ถ้าเราไม่เอาไปผูกเอวอย่างนี้มันก็หลวมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะยิปปี้มีวิธีนะครับ จะเอาเชือกตัวนี้แหละ ใส่กลับเข้าไปใน รูตรงเนี้ยนะใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เคล็ดลับง่ายๆนะครับ เคล็ดลับภายในบ้านเนาะ Yippy Yippy Channel เคล็ดลับภายในบ้านครับผมไปดูกันเลย อันแรกนะครับ เพื่อนๆก็เอาหลอดดูดนะครับ เนี่ยหลอดดูดธรรมดาธรรมดาเนี่ยมานะครับ แล้วก็เอาสายเชือก ด้านใดด้านหนึ่งนะนี่ สายเชือกตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไป เอานะใส่เข้าไปนะ ให้มันนิดสักนิดหน่อย แล้วก็ เอาแม็กมานะครับ เย็บมันเลย เย็บเป็นในลักษณะแนวอย่างนี้นะ ลักษณะแนวอย่างนี้นะ ปั๊บนะครับนี่ มันก็จะแน่นแล้วนะครับ จากนั้นนะเราก็เอากางเกงมานะครับ แล้วก็สอด หลอด ดูดเนี่ยครับไปในรูเนี่ย รูนี่เลย เอาละ สอดเข้าไปเลยเพื่อนๆก็ดัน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 เข้าไปนะ ใช้อีก ดันไปถ้ามันติด ก็ใช้มือขยับขยับเอาอย่างเงี้ยนะ ดันไปเรื่อยๆเลย มือฝั่งนี้ก็ดันไปตัวนี้ก็ขยับขยับ ขยับมาอย่างนี้นะ มือขวาของตรงนี้ก็ดันเข้าไป ถ้ามันติด ก็ขยับอย่างเงี้ยแค่นี้นะ ผ่านมาเกินครึ่งทางแล้วนะเนี่ยนะจะถึงแล้วนะครับ วิธีการก็ นี่ ย่นลงไปอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้จับไว้แล้วก็ด้านนี้ ดึงไปอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆครับ เอาละครับโผล่มาแล้วมันโผล่มาแล้วครับก็ดึงมาเลย ดึงมานะครับดึงมาใจเย็นๆนี่ออกมาแล้วนี่ครับ ได้แล้วครับนี่ครับ เอาละ หลุดมาออกมาอย่างนี้แล้ว เนี่ยมันก็หลุดออกมาแล้วนะครับ ก็เอาแม็กออกนะ แม็กออกเลย เมื่อเอาแม็กออกแล้วก็จะได้อย่างนี้แล้วครับ เชือกของเรานี่ครับออกมาแล้ว นะครับนี่จากกางเกงอย่างนี้เดี๋ยวชีวิตทำให้ดู นี่นะครับเชือก ร้อยเข้าไปได้แล้วนะครับใน ส่วนเอวของ กางเกงนี้นะร้อยเข้าไปได้เรียบร้อยนะครับเป็นวิธีง่ายๆเป็นทริคครับ ง่ายๆก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ชอบวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Yippy Yippy Channel ด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลายิปปี้อัพวิดีโอนะครับคุณก็จะได้รู้ก่อนใครเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย หลังเวลาจะซักคงต้องแบบเนี่ย เวลาจะซักผ้าคงต้องแบบเนี้ย ปึ๊บ แล้วก็ทำเป็นปมอย่างนี้ไว้ เนี่ย รับรองไม่หลุดแน่เลย